On the Tee สัปดาห์นี้นะครับ อยู่กันที่สนามกอล์ฟ Dynasty นะครับ หลุม สิบสี่ บรรยากาศน่าตีมากครับ ใครสนใจแวะมาเยี่ยมเยียนได้นะครับ Dynasty นครปฐมนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะแนะนำนะครับ ในการตี Driver ให้อยู่ Fairway มีกฎอยู่ สาม ข้อง่ายๆ ไปลองทำกันดูนะครับ กฎข้อที่หนึ่งนะครับ ตำแหน่งลูกกอล์ฟครับ ถ้าเราวางตำแหน่งบอลได้ถูกต้องหรือถูกวิธี จะทำให้มุมตีเราถูกต้อง สอง มุมการตีครับ ถ้ามุมการตีที่เป็นมุมตีที่ถูกต้อง เข้ามุมบอลที่ถูกต้อง ลูกก็จะไปได้ค่อนข้างตรงขึ้นครับ สาม คือความลื่นไหลหรือความ smooth ไม่เค้นไม่เน้นจนมากเกินไป จะทำให้ลูกกอล์ฟอยู่ใน Fairway ได้แน่นอนนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ตำแหน่งบอลที่ถูกต้องนะครับ การวางตำแหน่งบอลที่ถูกต้องนะครับ มุมการวางนะครับจะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ แต่นักกอล์ฟส่วนใหญ่เนี่ยจะวางลูกกอล์ฟเนี่ยมาขวาโดยไม่ได้เขาเรียกว่าไม่รู้ตัวหรือเผลอ ให้วางอยู่ตำแหน่งบอลอยู่ซ้ายนะครับ มุมการ address นะครับ จะทิ้งน้ำหนักมาเป็น สี่สิบ หกสิบ มาทิ้งทิ้งมาทางขวานิดนึงนะครับ เพื่อให้เป็นการมุมตีที่เป็นมุมเสย มันจะสอดคล้องกับข้อ สอง เพราะว่าถ้าเรา address ไม่ดี หรือว่า set up ไม่ดี มุมการตีจะเป็นมุมที่เป็น descending down ลง หรือว่าเป็นมุมที่กดลง หน้าไม้มีโอกาสที่จะบิดเบี้ยว หรือว่ามุมตีที่ผิดเนี่ยจะทำให้ลูกบอลเนี่ยออกไปได้ไม่ดี หนึ่ง กับสองจะเป็นข้อที่สอดคล้องกันนะครับผม ข้อที่สามนะครับ สวิงแบบ smooth เราจะไม่มีการที่จะขึ้นไม้มาแล้วก็เพื่อหวดให้แรง หรือว่าเพิ่ม action มือหรือเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ เราจะใช้แรงอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในการตี หมายความว่าเราต้องการความ smooth ในการขึ้นและลง สาม กฎข้อนี้นะครับ ลองทำกันดูนะครับ หนึ่ง ตำแหน่งลูก สอง มุมตี สาม ใช้แรงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในการตีลูกครับ ลูกของท่านจะตีอยู่ Fairway แน่นอนครับทั้งหมดนี้นะครับ ในช่วง On the Tee สัปดาห์นี้ครับ